สวัสดีครับสวัสดีครับ ดูแล้วยังไหวนะ
ใส่คอนดอม ไม่อะค่ะ ตรงนี้มันเหมือนกับเราถมที่เองเรา
2 เดือนนี้เหรอ แต่กุฏิเนี่ย
เราจะผ่านไปด้วยกัน
ข้าวมีมาม่าและปลากระป๋องนะคะ ขออนุญาตมองกล้องนี้
2 วัน 3 วันนี้ ปีหน้าจะเอามานะบอก
กันไม่อยู่ครับ
เอาไปนะ โอ้ออกไปกบน้ำริมแม่น้ำกันใช้รถไถนาแบบลากทรายตั้งแต่
อันนี้มันเริ่มเบาลงแล้วใช่ไหม
อันนี้มันก็เริ่มลงแล้วค่ะ
อันนี้ก็ญาติกันหลังนู้นใช่ไหม พี่น้องกันหมด
ข้าวสารต้องการอะไรเลย
ครับผมนี่ข้าวสารอาหารแห้งอยู่ในนี้
คือทำล็อก
อุดเหรอ